เป็นผู้ กล่าวอนุโมทนากับคุณโยมเจ้าภาพทุกๆท่าน โดยเฉพาะคุณโยม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เจ้าของเพจบ้านอาหารไทยคุณโยมแนน พระอาจารย์รู้ ชื่อเล่นของท่านแค่นั้นนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นั่นคือเป็นโต้โผใหญ่เป็นสะพานบุญให้กับ เราทุกคนทุกท่าน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ก็คือ รู้สึกว่า
อิมานิ
ความตั้งใจ
มะยังภันเต
พลังบุญความดีของเรามันจะเพิ่ม
ภัตตานิจะ
เพิ่มมากขึ้น เพิ่มมากขึ้น
วิชชุปตี
เห็นโยมแนนหรือว่าโยมทุกๆท่านที่มานะ
เปยานิ
ทุกคนไม่มีคนไหนที่เหงื่อเหงื่อไม่ตก
จะ สะปะริวารานิ
คือสิ่งของทุกอย่างเรา
ภิกขุสังฆัสสะ
เอามาถวายกับพระอาจารย์หรือว่าถวายวัดราชนัดดารามวรวิหาร
โอโณชยามะ
เป็นของที่บริสุทธิ์จริงๆเป็นของที่ออกจากใจของเราจริงๆ
สาธุโนภันเต
เพราะฉะนั้นพระอาจารย์จึงอยากจะ
ภิกขุสังโฆ อิมานิ
ขอบใจแล้วก็อนุโมทนาในส่วนของตรงนี้คุณโยมนะ
ภัตตานิจะ
ทำไมอยากจะให้คุณโยมปลื้มใจกับหลอดไฟ
วิชชุปตี เปยานิจะ
หลอดไฟเนี้ย
สะปะริวารานิ
เป็นประโยชน์กับวัดราชนัดดารามแล้วก็วัดอื่นๆแต่ว่าวัดราชนัดดารามจะใช้หลอดไฟ
ปะฏิคคัณหาตุ
ตลอดโดยเฉพาะโลหะปราสาท
อัมหากังเจวะ
จะส่องสว่างเพื่อให้โลหะปราสาทดูเด่นดูสวยดูงามดูเปล่งปลั่ง
มาตาปิตุ อาทีนันจะ
เหมือนกับเราเหมือนกันโยม
ยาตกานัง
เราจะเด่นเราจะดังเราจะปลั่งเราจะสวยเราจะรวยเพราะ
ทีฆรตัง หิตายะ
เราต้องมีบุญกุศลบุญบารมี
สุขายะ
ถ้าเราไม่สร้างบุญสร้างบารมีไว้
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
แต่คุณโยมหวังอยากรวยอยากรวยอยากสวยอยากเด่นอยากปังอยากอะไรคุณโยมก็
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย
ใจได้ยาก แต่นี่คือคุณโยมทำเหตุ
ซึ่งภัตตาหาร
ทำเหตุที่เราจะได้ความสุข
และหลอดไฟฟ้า
ทำเหตุที่เราจะได้ความร่ำรวยได้ความสุขภาพร่างกายแข็งแรงอะไรต่างๆที่เราตั้งปรารถนาไว้
กับ บริวาร ทั้งหลายเหล่านี้
สิ่งเหล่านี้ เกิดจากสิ่งที่เราต้องลงมือทำและลงมือทำ
แด่พระภิกษุ ขอพระ
ตลอดบ่อยๆด้วยนะคุณโยม นะทำบุญต้องทำบ่อยๆต้องสั่งสมบ่อยๆนะสุโขปุญญสะอุจจโยคุณโยมเคยได้ยินได้ฟังมาทุกครั้งนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้จึง เป็นสิ่งที่คุณโยมน่าเลื่อมใสน่าอนุโมทนา นะเพราะว่าโลกมนุษย์ของเราโยมมันเปรียบเหมือนสถานที่สำหรับพักผ่อน นะคุณโยมโลกที่เราอยู่เนี่ย พระพุทธเจ้าเปรียบว่าเป็นเหมือนต้นไม้ต้นใหญ่ที่อยู่บน อยู่บนทางกันดารคุณโยม หนทางเรายังเดินอีกเยอะนะคุณโยม กว่าเราจะไปสู่ ดินแดนที่สงบสุข ยังเดินอีกไกลทางนะ โลกมนุษย์เราเนี่ยเป็นเหมือนต้นไม้ใหญ่ที่เรา เราเดินทางมาไกลแล้วเราเหนื่อยเราหิวน้ำเราร้อนแดดเราร้อนกายร้อนใจ เรามาเห็นต้นไม้ใหญ่อยู่กลางทะเลทรายโยม เราก็มาอาศัยพักชั่วครั้งชั่วคราวให้เราตั้งสติ ให้เราบำเพ็ญคุณงามความดีสั่งสมคุณความดีไว้ เตรียมเสบียงไว้เตรียมกระเป๋าไว้วันนี้คุณโยมหลายคนหลายท่าน น่าจะเตรียมไว้หลายกระเป๋า นะ เออเดินทางไกลอีกโยมยังเดินทางไกลอีกเยอะเลยนะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะโยมนะเป็นส่วนหนึ่งที่เราต้องใช้ในขณะที่เราเดินทาง ไปโลกหน้า ส่วนคำว่าโลกหน้า คุณโยมอาจจะมองดูว่ามันไกล นะแต่คุณโยมลองนึกว่าที่เราเห็นอยู่ในโลกใบนี้มีอะไรที่มันจีรังยั่งยืนอยู่ตลอดไหม นะเห็นไหม ไม่มีอะไรอยู่ตลอดยั่งยืนเลยนั่นแหละถึงจะบอกว่าเราไม่ต้องประมาท เราอย่าประมาท เราต้องทำสิ่งเหล่านี้ไว้เตรียมไว้ เพื่อไปในโลกหน้านะกว่าเรา คือเราเกิดมาแล้วต้องทำตัวของเราเราให้มีคุณค่าโยม มีคุณค่า เพราะงั้นถ้าเราไม่ทำสิ่งที่มีคุณค่าไม่รักษากายไม่รักษาวาจาไม่รักษาใจไว้ให้ดีแล้ว เราจะอันตรายมากๆโยมนะเพราะว่าเรามีโอกาสที่จะพลัดตกไปใน นะภูมิภพต่างๆได้ง่ายเลยโยมนะจะเป็นเปรตก็ง่ายจะเป็นอสุรกายก็ง่ายจะเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ง่ายใช่ไหมเพราะฉะนั้นกุศลคุณงามความดีพระอาจารย์ยังบอกให้เราสั่งสมบ่อยๆให้เรานึกถึงบ่อยๆนะ ถ้าเรานึกถึงได้บ่อยๆมันจะไม่เป็นอันตราย เพราะว่าดวงจิตเรามันสำคัญโยม ดวงจิตเราแค่เรานึกสิ่งไม่ดีแป๊บเดียวโยมนะไปเลยนะ เออแต่ถ้าเราทำบุญกุศลไว้ดีๆมากๆเราทำบ่อยๆเรานึกบ่อยๆเคยให้ทานเคยรักษาศีลเคยไปฟังธรรมปฏิบัติธรรมเรานึกตลอด เออนะมันก็จะอยู่กับเราจิตของเราก็จะส่งไปตรงนู้นก่อน เออเนี่ยนี่คือวันนี้พระอาจารย์คงจะอาศัยเวลา กล่าวยินดีหรือว่ากล่าวอนุโมทนากับคุณโยมประมาณเท่านี้นี่เจ็ดโมงสี่สิบ ห้า ห้าเวลาห้านาทีพอดีนะเพราะฉะนั้นต่อไปนี้นะคุณโยมนะ ก็คงจะได้ตั้งใจ กรวดน้ำอุทิศบุญ นะ นั่นแหละนะเอาเถอะนะโยมเดี๋ยวประเคนก่อนเอาโยมมาประเคนนะประเคนก่อนเลยเห็นไหมล่ะ ลืมของแล้วเห็นแล้วก็ลืมแล้ว